มวนบอจ้า วันนี้ หนีเลยเห็นไหม ฮัลโหลแดนเซอร์ของคอยเจ้าไปใส่ ว่าน้ำคอยก่อน สนุกไหมคะ แม่ๆที่เดินหนีหนูไปเมื่อกี้นี่ สนุกเนาะขอบคุณมากเลยนะคะที่มาร่วมสนุกด้านหน้าเวทีนี้เต้นจนเหงื่อไหลเข้าตาก็ยัง กระพริบตาสู้นะคะขอบพระคุณมากๆจริงๆวันนี้มีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีนะคะนายกมาโนชนะคะที่ให้โอกาสปะแป้งแล้วก็ศิลปินอีกหลายท่านเลยนะคะที่มาร่วมมอบความสุขให้ทุกคนในวันนี้นะคะขอให้ทุกคนทานอาหารอย่างมีความสุขแล้วก็ท่านใดที่เดินทางกลับบ้านนะคะขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะหนู ขอจากทุกคนไปด้วยผลงานเพลงล่าสุดนี้เลยนะคะเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของตัวหนูเองนะคะเป็นเพลงช้าๆค่ะ ใครที่มี ความรู้สึกเดียวกันกับเพลงนี้นะคะสามารถไปตามฟังกันได้ใน YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะบอกเลยว่ามีเรื่องราวให้ทุกท่านได้ติดตามชมกันอย่างแน่นอนนะคะและวันนี้ก็จะมาร้องให้ทุกท่านได้ฟังกันอย่างสดๆด้วยนะคะกับเพลงนี้เลยค่ะที่มีชื่อว่าแอบรักแฟนเก่าค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน ดีใจที่เราได้กลับมาพบเจอกัน ขอบคุณค่ะ ก่อนนั้นวันเวลาอาจจะทำให้ลากลาไป ถึงไม่ได้รักกันเหมือนเดิมก็ไม่เป็นไร แต่ก็คิดว่าโชคดีเท่าไรที่ได้กลับมาพบกัน แม้รู้ว่าคงทำได้เท่านี้เพียงแค่พูดคุย แต่มันคงจะดีดีกว่าเราไม่ได้พูดจา จากวันนี้และวันต่อไป ในทุกครั้งที่ได้มองตา ก็ดูชีวิตนั้นมีคุณค่ามากกว่าที่ เคย ก็ฉันแอบรักแฟนเก่าโดยไม่รู้ตัว ทั้งที่ก็รู้ว่าเธอมีใคร ในหัวใจ เมื่อเธอเป็นแค่แฟนเก่าแต่เข้ามาทำให้ใจวุ่นวายได้ไง จะอดทนไงวะใจมันแอบรักเธอ วันนี้เราคงเป็นได้แค่เพียงเพื่อนที่ร่วมงาน ก็รู้ว่าไม่มีวันได้เป็นคนในหัวใจ อย่างน้อยก็รู้สึกดี ที่ได้เจอเธอทุกวันไป เพียงเท่านี้ก็คงเพียงพอสำหรับฉัน ก็ฉันแอบรักแฟนเก่าโดยไม่รู้ตัว ทั้งที่ก็รู้ว่าเธอมีใคร ในหัวใจ เมื่อเธอเป็นแค่แฟนเก่าแต่เข้ามาทำให้ใจวุ่นวายได้ไง จะอดทนไงไว้ใจมันแอบรักเธอ ยังคงเป็นเธอที่อยู่ในใจของฉันแม้ว่าใจเธอนั้นจะมีใครคนไหน นึกถึงวันวานก็มีแต่ความสุขใจไม่ขออะไร แค่ได้แอบรักในใจก็ พอ ฝากไว้ด้วยนะคะแอบรักแฟนเก่านะคะทุกคน ก็ฉันแอบรักแฟนเก่าโดยไม่รู้ตัว ทั้งที่ก็รู้ว่าเธอมีใคร ในหัวใจ เมื่อเธอเป็นแค่ แฟนเก่าแต่เข้ามาทำให้ใจวุ่นวายได้ไง จะอดทนไงไว้ใจมันแอบรักเธอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือจากทุกคนด้วยนะคะ โอ้โห จบสวยด้วย
ปรบมือดังอีกสักครั้งหนึ่งครับพี่น้อง
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สุดยอดเมื่อกี้เล่นเอานางรำพี่หายไปไหนแล้วไม่รู้
ค่ะ <laughs> อุ้ยเขาโบกมือใส่อย่างนี้แสดงว่าหนูเล่นดีมาก
ขอเสียงน้องๆหน่อยเร็วโอ้
<laughs> เออ
น้องๆนั้นเลย เด็กๆทั้งนั้นเลย
ใช่ผู้สาวขาเลาะเต็มเลยเมื่อกี้นะ
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณน้องด้วยนะครับยังไงแล้วก็ฝากผลงานเอาไว้ด้วยติดตามได้ในช่องทางของ
ค่ะ Facebook แฟนเพจของยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะหรือว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวหนูก็ได้ปะแป้ง พลอยชมพูค่ะ
นี่ฝากไปด้วยเสียงปรบมือกับน้องปะแป้งอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ขอบพระคุณค่ะ